ประกายไฟและพลังเวทหมุนวนรอบเศษวัสดุในมือ จนเริ่มกลายเป็นอาวุธลึกลับชิ้นใหม่
ผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ระบบครั้งแรก เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แค่ทำภารกิจปลดล็อกง่ายๆ ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า step มี S ลงท้าย
ในห้องนอนเล็กๆ แสงจากจอคอมพิวเตอร์สะท้อนบนใบหน้าเด็กสาว เธอจดจ่ออยู่กับเกมแฟนตาซีที่เธอหลงใหล จู่ๆ ละอองพิกเซลสีทองหมุนวนรอบตัว แรงดึงจากหน้าจอพาเธอเข้าสู่โลกที่ไม่คาดคิด เธอลืมตาขึ้นมาในร่างแม่ค้าหน้าร้านเล็กๆ ของหมู่บ้าน ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายแฟนตาซี และเสียงผู้คนจอแจ เหล่าฮีโร่ผลัดกันเข้ามาซื้อของจากเธอ พร้อมเล่าเรื่องภารกิจปราบบอสใหญ่ที่รออยู่ ในห้องเก็บของมืดสลัว เธอนั่งครุ่นคิด พลิกดูเศษของที่ไม่มีใครสนใจ ราวกับกำลังมองเห็นศักยภาพซ่อนอยู่ ประกายไฟและพลังเวทหมุนวนรอบเศษวัสดุในมือ จนเริ่มกลายเป็นอาวุธลึกลับชิ้นใหม่ เธอยื่นอาวุธให้ฮีโร่ พร้อมแววตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในสิ่งที่เธอสร้าง เธอยืนมองจากไกลๆ เมื่อแสงทองสว่างวาบ ฮีโร่ใช้พลังอาวุธนั้นล้มบอสได้สำเร็จ หมู่บ้านสว่างไสวด้วยโคมไฟและเสียงหัวเราะ ทุกคนเฉลิมฉลองชัยชนะอย่างชื่นมื่น เธอกลับมานั่งหน้าคอมในโลกจริง พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นที่บอกได้ว่า แม้จะเป็นเพียงแม่ค้า แต่เธอก็กลายเป็นตำนานในเกมนั้นแล้ว